อันนี้เป็นกุฏิของพระสีวลี พระสีวลีนี่มี มีลาภสักการะเยอะครับ เนื่องจาก บุญของท่านได้เคยถวายน้ำผึ้ง แก่พระพุทธเจ้าแล้วก็แก่พระ สาวกห้าร้อยนะครับ ด้วยอานิสงส์ของการถวายน้ำผึ้งก็ทำให้ท่าน ไปที่ใดก็แล้วแต่เทวดาจะต้องนำอาหารไปถวายท่านนะครับแต่ที่ท่านอยู่ในครรภ์มารดาเจ็ดปีเจ็ดเดือนก็เพราะว่า ในสมัยหนึ่งท่านเป็นพระราชาแล้วก็ได้ ไปปิดเมืองแล้วก็แม่บอกให้ปิดประตูน้อย ด้วยกรรมที่ทำร่วมกันก็ทำให้ท่านอยู่ในท้องของมารดาเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันแล้วพระศรีพระสีวลีนี่ก็เดินได้นะครับแล้วก็เป็นผู้มีลาภสักการะ แล้วก็เวลาที่จะเดินทางไปที่ใดนะครับ ก็พระพุทธเจ้าก็จะต้องเอาพระสีวลีไปด้วยนะครับเพราะว่าพระสงฆ์จะได้ไม่ ไม่ได้อดได้อยากนะครับฉะนั้นก็หรือว่าพระสงฆ์ก็จะได้มีฉันได้ครับ ท่านก็ขึ้นไปอธิษฐานนะครับเป็นผู้เลิศในการลาภสักการะนะกุฏิพระสีวลี ถือว่าเป็น สิ่งที่ มีอยู่ในอย่างนี้นะครับท่านก็มาอยู่ อันนี้เป็นกุฏิพระสีวลี